ในงานเลี้ยงงานหนึ่ง ชายหนุ่มนั่งอยู่ตรงข้าม หญิงนางหนึ่ง ชายคนนี้ก็พูดไปตามมารยาทว่า คุณสวยจริงๆครับ ผู้หญิงคนนั้นก็กลับไม่รับน้ำใจ ไม่มีแม้แต่จะกล่าวคำขอบคุณ และเธอก็ตอบกลับไปอย่างยโสว่า น่าเสียใจ ฉันไม่อาจชมว่าคุณหล่อ เหมือนกับที่คุณชมฉันว่าสวยได้ ชายหนุ่ม ก็พูดไปอย่างสุภาพว่า ไม่เป็นไรครับ แต่คุณก็ควรฝืนใจพูดโกหก เหมือนผมบ้างก็ได้นะครับ ผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกอับอาย ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามองทีเดียว เรื่องขบคิดนี้จะสอนให้รู้ว่าอะไรฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ และพี่ใหญ่เองหลังจากที่ได้อ่านได้ฟังเรื่องนี้ทำให้นึกถึงเรื่องหนึ่งนะฮะ ลูกบอลที่เราโยนออกไป แล้วมันกระแทกกับกำแพง ตุ๊บโยนออกไปแรงเท่าไหร่ มันก็จะถูกกระเด้งกลับมาเท่านั้น พี่ใหญ่นึกถึงเรื่องนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย เพราะเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่รับน้ำใจ เขาโยนนะครับ เขาโยนออกไป เพราะฉะนั้นเขาก็ถูกตอกกลับมาด้วยแรงที่มันเท่าๆกันและก็น่าอายมากเลย สะดุดหกล้มกันไปเลย และสิ่งที่เราต้องคิดได้ต่อนั่นก็คือว่า ถ้าเราไม่อยากที่จะสะดุดหกล้มเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ใหญ่คิดได้นะตอนนี้นะครับ ก็คือว่าทุกการกระทำทุก action ของเราจะมีผลตอบสนองกลับมาเสมอ ถ้า action ของเราไปในทิศทางที่ดี สิ่งที่มันสะท้อนกลับมาหาเรา มันก็จะดี แต่ถ้า action ของเราที่ส่งออกไป มันไม่ดีหรือว่ามันเป็นลบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เป็นลบแบบนี้ มันก็จะสะท้อนกลับมาหาตัวเราเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งที่มันดีๆ ดีๆ เป็นแบบหนึ่งเท่าสองเท่าแบบนี้เลย สิ่งที่เราจะต้องทำคือ action ของเราที่ออกไป จะต้องเป็นสิ่งที่ดีและเกิดประโยชน์กับคนอื่นๆ เท่านั้นครับ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง ฝากคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ